ตอนที่ 2 ค่ะ วิธีสร้างคุณภาพที่ดีให้กับชีวิตทำอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ ตอนที่ 2 ค่ะ วิธีการสร้างคุณภาพที่ดีให้กับชีวิต ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
การสร้างคุณภาพชีวิตนี้ คุณภาพ ก็คือความรู้ความฉลาดความสามารถซึ่งเป็นคุณภาพ ความรู้ความฉลาดความสามารถนั้นไม่ได้เกิดเอง เมื่อเรา อยากจะมีความรู้เราก็ต้องไปศึกษา เขาเรียกว่าไม่เรียนไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นนะ ทีนี้ เมื่อเรารู้ว่า ความรู้นั้นเกิดขึ้นได้เพราะเราต้องขวนขวายไปศึกษา เราต้องหาสถานที่ครูบาอาจารย์ หรือสำนัก นะ ที่มีการเรียนการสอนอย่างถูกต้อง การเข้าไปศึกษาเรียนรู้นั้น เมื่อเราไปรู้ว่า เขาสอนอะไรเขาอธิบายอย่างไร เราจึง จะต้องสร้าง ความตั้งใจที่จะทำความเข้าใจ เพราะเราตั้งใจที่จะทำความเข้าใจเนี่ยการเรียนรู้นั้น ก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาได้
เจ้าค่ะ
เมื่อเกิดความรู้ก็จะเรียกว่ามีความฉลาด ถ้าเราไปเรียนแล้วไม่เข้าใจ เราก็จะไม่ได้ในเนื้อหาของความรู้อันนั้น ก็คือจะไม่ได้ความฉลาดเพิ่มเติมขึ้นมา เมื่อได้ความฉลาด เรา ก็เอานำความรู้นั้นที่เข้าใจนั้น นำไปอบรม บ่มนิสัย
เจ้าค่ะ
เพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพ คือมีความสามารถ ความสามารถอย่างนี้ จึงจะเป็นประโยชน์เอาไปใช้ได้จริง
เจ้าค่ะนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาพอพระอาจารย์ได้พูดกล่าวมาสักครู่จริงๆนะคะท่านผู้ชมแอบเล่านิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยฟ้าก็ปฏิบัติธรรมมาหลายปีมากๆแล้วซึ่งเชื่อไหมคะว่าฟ้าก็มองว่าธุรกิจการงานของตัวเองอ่ะก็เจริญรุ่งไปได้ด้วยดีนะคะพอ3ปีที่ผ่านมาฟ้าได้มาศึกษาธรรมกับพระอาจารย์นะคะ ในช่วงเย็นฟ้านำธรรมะขององค์พระศาสดาไปปรับใช้กับชีวิตและการงานของฟ้าค่ะพระอาจารย์ไม่ใช่แค่ว่าธุรกิจของฟ้าที่เจริญรุ่งเรืองรวมถึงชีวิตทุกๆส่วนของในชีวิต มันมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านไม่เคยคิดเลยว่าธรรมะ เมื่อเราได้เรียนศึกษาอย่างเจาะลึกแล้วเนี่ยจะสามารถไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ได้เจ้าค่ะพระอาจารย์ทำไม เราถึง ก่อนหน้านี้เราก็ไปบวชไปปฏิบัติธรรมอยู่เสมอแต่ไม่สามารถนำไปพัฒนาชีวิตได้จริงๆแต่พอมานั่งเรียนกับพระอาจารย์แล้วก็เรียนแบบเจาะลึกอะค่ะในทำความเข้าใจจริงๆสามารถที่จะนำไปพัฒนาชีวิตให้เกิดคุณภาพในทุกๆด้านได้ นั้นแสดงว่าถ้าเกิดทุกๆท่านเรียนอย่างตั้งใจก็สามารถนำไปพัฒนาได้เหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ใช่ ความรู้ความฉลาดความสามารถนั้นเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นไปได้ด้วยดี ผู้คนเนี่ย อาจจะลืมนึกไปว่า ความสำเร็จทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จากความรู้ความฉลาดความสามารถ เมื่อเราคาดหวังในผลหรือว่าเรารักในผล แต่จงตระหนักว่าเราจงรัก ในเหตุที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ นั่นก็คือความรู้ความฉลาดและความสามารถ ในการที่จะนำพาชีวิตนั้นไปได้ด้วยดี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
แสดงว่าความรู้ที่เราเรียน หลักธรรมะเนี่ย ก่อให้เกิดปัญญาและเราที่สำคัญที่สุดเราต้องนำความรู้ที่เราเรียนไปปฏิบัติใช้ ให้เกิดผลใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ การประพฤติปฏิบัติเนี่ย เรา บอกว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ถ้าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจคือไม่ฉลาดไม่มีความสามารถเนี่ย เราปฏิบัติไปอย่างไรเรา จะทำไปอย่างไรเราก็ไม่รู้อะไรจะไปทำอะไรนะ ก็ได้แต่ว่า ทำไปแบบชนิดที่ว่าไม่มีเป้าหมาย
เจ้าค่ะ
ไอ้การไม่มีเป้าหมายเนี่ยคือมันไม่มี เป้ามันไม่มีธงไม่มีเข็มมุ่งไม่มีอะไรที่จะมา เป็นแรงจูงใจไปได้เลยเนี่ย เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อย ทางนู้นทีทางนี้ทีเขาว่าดีก็ไปเดี๋ยวเขาว่าทางนู้นดีก็ทางไปทางนู้นเดี๋ยวเขาว่าทางนี้ดีก็ไปทางนี้ก็เลยไปเรื่อยเปื่อยไป มันขาดความชัดเจนเพราะว่าขาดความรู้ความเข้าใจ
เจ้าค่ะ
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างความรู้ความจากการศึกษาเล่าเรียนนะ ศึกษาเล่าเรียนแล้วพิจารณาให้เข้าใจ
ก็แสดงว่าแค่เรามารักษาศีล เรามาบวชมารักษาศีลมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาทำวัดเช้าวัดเย็นเท่านั้นมันไม่พอเพราะตลอดมาทำอยู่แค่นั้นแต่ไม่เคยมานั่งศึกษาเรียนเป็นจริงเป็นจัง ยังไง ขอ อนุญาตพระอาจารย์ช่วย แนะนำนิดนึงค่ะว่าถ้าคนที่ไม่เคยเข้ามาเรียนแบบนี้เลยเนี่ยเขาว่าจะเริ่มต้นยังไงหรือว่าสามารถที่จะไปเปิดหาหนังสือหรือศึกษาผ่านช่องทางไหนที่เขาอยากศึกษาแล้วอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีชีวิตที่มีคุณภาพอย่างที่ฟ้าได้รับตอนนี้อยากให้พระอาจารย์ช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ
ก็ได้ ความสำเร็จทั้งหลายเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีหลักการ
เจ้าค่ะ
ที่จะเข้าถึงความสำเร็จ
เจ้าค่ะ
หลักการเนี่ย เราต้องรู้ว่าอะไรซึ่งเป็นเหตุแห่งความสำเร็จ เหตุแห่งความสำเร็จมันมีวิธีการที่จะทำให้มีหลักการ
เจ้าค่ะ
คือวิธีการ เอาวิธีการที่จะทำให้เข้าถึงหลักการเนี่ย อันเนี้ย เราต้อง ศึกษาให้ดีว่าหลักการแต่เนี้ยมันมีวิธีอะไร
อ๋อ
ถ้าจะยกตัวอย่างเรื่องของศีลนะ
เจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเรื่องของศีลเพราะเราเป็นผู้ที่เป็นชาวพุทธก็ว่าเป็นผู้ที่ถือศีลนะ
เจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเรื่องศีลเนี่ยการที่จะทำให้มีศีลเกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งศีลเนี่ยเป็นหลักการ
ใช่เจ้าค่ะ
หลักการที่จะเข้าถึงเป้าหมายหรืออุดมการณ์ก็คือ การบรรลุธรรมขั้นสูงสุดคือนิพพาน อันนั้นศีลเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักการแต่การที่เราจะทำให้ศีลเกิดขึ้นได้ มีอยู่จริง ในเราจริงๆเนี่ยมันมีวิธีการนะ
เจ้าค่ะ
วิธีการท่านก็บอกว่า ให้มีสติสำรวมระวัง ในการที่จะไม่คิดเรื่องที่เป็นบาปเป็นอกุศลหรือว่าเป็น เรื่องที่เป็นเรื่องไร้สาระ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราระมัดระวังมาให้สิ่งที่มันเป็นเรื่องไร้สาระ หรือความคิดที่มันเป็นโทษอะไรอย่างเงี้ยนะ สำรวมระวังไม่ให้มันเกิดเนี่ยปกติมันยังไม่เกิดก็จะพยายามไม่ให้มันเกิด ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะข่มมันไว้ นะข่มมันไว้ไม่ให้มันเติบโตต่อไป ข่มได้เท่าไหร่ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี อย่างเนี้ยเมื่อเราทำได้อย่างเนี้ยเราก็จะไม่ละเมิดในศีล ศีลมันก็จะคงมีอยู่ได้
เจ้าค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นหลักการ เอาไปเทียบเคียงกับการใช้ชีวิตข้างนอกก็เหมือนกันเนี่ย อะไรก็ตามที่จะเป็นเหตุให้ถึงซึ่งความสำเร็จ เราต้องมีวิธีการที่จะเข้าถึงหลักการตรงนั้นให้ได้และหลักการตรงนั้นนั่นเอง ก็จะทำให้เกิดผลคือความสำเร็จตรงนั้น
นั่นแสดงว่าในช่วงที่เรากำลังทำ มันต้องมีความอดทน คือ บางทีใจร้อนอยากให้ผลเกิดขึ้นเร็วเลิกล้มซะก่อนมันก็เลยไม่สำเร็จอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ก็พูดถึงความอดทนเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญเลยล่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรให้มันเกิดความสำเร็จขึ้นมาเนี่ย ประการแรกก็คือต้องอดทน อดทนที่จะศึกษาเล่าเรียนให้เกิดความรู้ อดทนที่จะพิจารณาให้มันเกิดความเข้าใจเป็นความฉลาด อดทนที่จะฝึกฝน ให้มันเกิดความชำนาญเกิดทักษะในเรื่องนั้นๆอย่างดีต้องอาศัยความอดทน ผู้ใดมีความอดทนมากและก็มากๆผู้นั้นก็มีโอกาสที่จะได้ความรู้ความฉลาด
ก็แสดงว่าการอดทนนี้ต้องอดทนแบบฉลาดไม่ได้อดทน
อย่างนั้น
แบบไม่ขาดสติและขาดปัญญา
เรารู้จักว่าความสำเร็จนั้นมันคืออะไร
เจ้าค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราตั้งความอดทนขึ้นมา นั่นหมายความว่าเราเนี่ย ไม่ใช่อดทนผิดๆเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เรา
ค่ะ
มุ่งไป ซึ่งเป็นเป้าหมายนั้นมันเป็นเรื่องดีนะ
เจ้าค่ะก็แสดงว่าเราก็ต้องไปหาความรู้ทั้งทางโลกที่เป็นด้านอาชีพของตัวเองและก็หาความรู้อย่างเจาะลึก อ่านหนังสือได้ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
การศึกษาหาความรู้เนี่ย ถ้าแหล่งใด ทำให้เรามีความรู้ได้สร้างให้เรามีความรู้ได้หรือว่าพร้อมที่จะให้ความรู้แก่เรา ได้หมด
อ๋อ
ขอให้เราเนี่ย มีความรู้เป็นใช้ได้
ค่ะ
ไม่ต้องไปเลือกหรอกนะไม่ต้องไปหา บุคคลที่หมดกิเลสจริงๆเราจึงจะฟังไม่ใช่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปหาสำนักที่เลิศ อย่างยิ่งเลยเราจึงเข้าไปศึกษา เอาไม่ว่าที่ใดก็ตาม ที่ทำให้เราเกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้ว เราสามารถที่นำมาฝึกฝนอบรมให้เป็นความสามารถของเราแล้วใช้ได้หมด
ค่ะเราก็หาความรู้ทั้งทางโลกที่เป็นอาชีพเราให้ดี่ให้เก่งให้เอาไปพัฒนาเป็นเงินได้แล้วก็หาความรู้ทางธรรมและนำความรู้ทางธรรมเนี่ยไปใช้กับธุรกิจการงานและอาชีพของเราเพื่อให้การพัฒนาชีวิตมีความสมบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรืองถ้าเกิดฟ้าจะขออนุญาตพระอาจารย์ช่วยแนะนำหนังสือ
ใช
สักเล่มหนึ่งก็ได้เจ้าค่ะสำหรับคนที่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยบางคนเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่ วัดมากไม่เคยอ่านหนังสือธรรมะเลยเนี่ยอาจจะแค่สวดมนต์ปกติทั่วไป ท่านใดคะที่เราสามารถที่จะไปหยิบมาอ่านแล้ว ใช้ได้เลยอันนี้คืออ่านได้เลยที่พระอยากให้พระอาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงเจ้าค่ะสำหรับมือใหม่เลยค่ะ
หนังสือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีมาก
เจ้าค่ะ
อาจารย์เนี่ยมาก แล้วท่านสอนดีๆก็มากนะอาจารย์ที่สอนดีมีมากมายนะ จะเอาที่คุ้นเคยที่สุดก็คือหนังสือของสมเด็จพระญาณสังวร
เจ้าค่ะ สามารถไปเปิดหาดูได้เลย
สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
เจ้าค่ะ
พระนิพนธ์ของพระองค์เนี่ย มีทุกแง่ทุกมุม
เจ้าค่ะ
พระนิพนธ์เนี่ยมีมากมายเลยอะ เราสามารถที่จะ เลือกให้มันเหมาะกับตัวเราเองเลยนะ
เจ้าค่ะได้ค่ะ ได้รับความรู้อย่างมากมายเลยนะคะในช่วงที่2เรารู้แล้วค่ะว่าวิธีที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณภาพคืออะไรนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามช่วงที่3อะค่ะตอนที่3ค่ะพระอาจารย์ก็จะเป็นในช่วงของวัยเหมือนวัยฟ้าเลยนะคะก็คือเป็นคำถามที่มีมากเลยค่ะในยุคออนไลน์ตอนนี้นะคะก็คือเราจะทำยังไงให้เราเป็นคุณแม่ที่มีคุณภาพคนที่เป็นคุณแม่นะคะอย่าลืมติดตามชมตอนที่3ค่ะ